ติดขอบก็จะได้มาประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับขอบยางไม่แลบนะครับขอบยางไม่แลบ แบบนี้ปกป้องขอบยางนะครับขอบเรียบเนียนได้ 100% เลยนะครับ สองข้างเลย ครับหลังจากนี้ก็จะไปเตรียมสีมาพ่นกันนะครับ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเรามาเตรียมพ่นสีกันเลยนะครับ น้ำยาเช็ดคราบนะครับซิลิโคนออฟ ฉีดเช็ดคราบไขมันคราบสกปรกนะครับฉีดแล้วก็เช็ดตามด้วยกระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดให้ทั่วๆนะครับ โอเค หลังจากนี้ ก็ไปเตรียมสีมาพ่นกันเลยนะครับ ไปครับผม ก่อนจะลงสีจริงอย่าลืมเช็ดผ้าเหนียวจากฝุ่นนะครับ เป่าด้วยเช็ดด้วยไปครับ มาดูกาที่จะใช้พ่นในงานนี้ครับคุณผู้ชม กาลูกนี้นะครับพี่น้องที่ติดตามผมนะครับส่งมาให้ผม ลองใช้งานนะครับเพราะว่าปั๊มลมที่บ้านลมมันไม่พอนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ HVLP นะครับยี่ห้ออะไรเนี่ยผมก็อ่านไม่ค่อยออก ไอทานโกหรือยังไงครับ นี่นะครับผมเป็นหัว 1.3 นะครับยี่ห้อผมอ่านไม่ออกเลยครับรู้สึกว่าจะเป็นเนาะผมก็สะกดตามนี้นะ I T A N T A L ไอทานโกไอทานโกประมาณนี้นะครับจะใช้ลูกนี้นะครับเป็นระบบ HVLP นี่นะครับผมทั้งสีทั้งเคลียร์นะครับจะลองทดสอบทดลองใช้งานดูนะครับผมไปกันครับ ผมจะลองหมุนสัก2รอบนะครับ1ไหนอ่ะมันไม่มี mark มันไม่มี mark ให้เลย2ม่านสีก็สัก2แล้วกัน ลองดูก่อน หา mark ไม่มีเลยครับหาจุดตำหนิไม่มีเลยตรงนี้แล้วกัน1 2โอเค เกรดไม่มี เกรดไม่มีอันนี้ต้องใช้ความรู้สึกเอาครับไปครับ เนื่องจากที่มันเป็นระบบ HVLP นะครับ สีที่ไปติดชิ้นงานเนี่ย ถ้าเดินกาเร็วนะครับหรือว่าเดินกาห่างเนี่ยสีที่ไปติดชิ้นงานเนี่ยอาจจะไม่เต็มนะครับเพราะว่าระบบเนี้ยให้ฝอยละอองสเปรย์ที่ละเอียดนะครับเราอาจจะต้องเดินกาช้าลงนะครับแล้วก็เอากาเนี่ยเข้าไปใกล้กับชิ้นงาน เยอะกว่าการะบบอื่นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าพ่นตามระบบปกติเนี่ย สีมันจะรู้สึกว่ามันไม่เต็มนะครับเพราะว่าฝอยละอองที่มันออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดนะครับ สังเกตจากเม็ดที่ได้ตรงนี้ ดูละเอียดดีนะครับดูละเอียดดี นะครับผมจะพักเที่ยวไว้ประมาณสัก3 นาทีนะครับเดี๋ยวมาต่อกันรอบที่2ครับผม สังเกตจากเม็ดสีนะครับ เม็ดของเขาก็ละเอียดดีนะพ่นได้นะครับพ่นได้นะครับ พี่ที่ส่งมาให้ผมเนี่ยปั๊มลมที่บ้านนะครับอาจจะแรงลมไม่พอนะครับเวลาพ่นต่อเนื่องมันก็เลยมีปัญหาแบบว่าลมตกนะครับลมตกพ่นได้ไม่ต่อเนื่องหรืออาจจะพ่นรีดเม็ดออกมาไม่ละเอียดพอนะครับเม็ดมันก็เลยใหญ่นะครับแต่ที่ผมพ่นเนี่ยผมใช้ปั๊มลม3แรงเนาะมันแล้วก็บรรจุ300ลิตรนะครับมันก็เลยเพียงพออยู่แล้วนะครับสำหรับอู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นพี่น้องแบบถ้าอยู่ที่บ้าน ปั๊มลมมันอาจจะไม่พอสำหรับระบบ HVLP นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นกาที่กินลมนะครับเป็นกาที่กินลมแต่ว่ามันให้ลมออกมาจาก ทางหัวปืนเนี่ยเบานะครับลมเข้าเยอะแต่ว่า ลมออกปากกาเนี่ยค่อนข้างจะเบานะครับผม ก็เป็นลักษณะของกา HVLP อยู่แล้วนะครับไปต่อกันเที่ยวที่2ดีกว่าครับคุณผู้ชม ต่อกันครับ พ่นรอบ2สีมันก็จะเต็มขึ้นนะครับ อันนี้ก็กลบชิ้นงานแล้วครับคุณผู้ชม2เที่ยวนะครับ2เที่ยว อีกอย่างผมลองสีรองพื้นผมมันเป็นโทนสีขาวด้วย นะครับมันก็เลยพ่นกลบง่ายนะครับคุณผู้ชมมันก็2เที่ยวก็กลบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอแล้วก็พ่นอีกสักหนึ่งเที่ยวนะครับเป็นการย้ำนะครับ กลัวว่าออกไปแดดจะจ้าแล้วนะครับมันมักจะมีแบบว่า บริเวณสีรองพื้นนะครับมันจะดูไม่มิด ดูในห้องแบบนี้นะครับเรียบร้อยดีนะครับคุณผู้ชมดูจากกล้องจากสายตาเนี่ย แผลสีรองพื้นนะครับไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยแต่บางทีออกไปเจอแสงแดดจ้าๆนะครับ บางทีมันก็พ่นไม่กลบสีรองพื้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีเที่ยวที่3เพื่อเป็นการย้ำนะครับคุณผู้ชม เพื่อเป็นการย้ำนะครับว่าให้สีมันกลบตัวแบบมั่นใจแบบ 100% นะครับ ไปต่อกันเที่ยวที่3ครับ ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปผสมแลกเกอร์ใส่กาตัวนี้มาพ่นเคลือบนะครับคุณผู้ชมรออยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมานะครับแป๊บเดียวครับ มาแล้วครับผม ผสมแลกเกอร์ใส่กามาเรียบร้อยแล้วนะครับเคลือบเราจะเคลือบอยู่2เที่ยวนะครับคุณผู้ชม ไปกันเลยครับผมก็ รอบหมุนปล่อยสีนะครับรอบหมุนปล่อยสีผมก็จะปล่อยอยู่2นะครับส่วนม่านเนี่ยก็จะเปิดออกสุดเลยนะครับเพราะว่าชิ้นงานมันใหญ่ส่วนอันนี้ก็จะเปิดไว้ที่2นะครับแรงลมอันนี้ผมยังไม่มีเกจนะครับก็คงจะประมาณสัก2บาร์นะครับตามความรู้สึกตามเสียงลมที่ผมพอสัมผัสได้นะครับก็คือแรงลมก็อาจจะอยู่ที่2บาร์ไปกันครับ คุณผู้ชมผมรู้สึกว่าหัวกามันจะสะดุด หน่อยหนึ่งนะครับดูนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะออกปุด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  ตรงนี้ไม่ตันนะครับตรงนี้ปล่อยให้อากาศเข้าแบบโล่งเลยนะครับ เอาอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมันจะออกปุดปุดปุดเป็นแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ หัวกาก็ล้างดีอยู่นะครับหัวกาล้างดีนะผม ถอด ล้างใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง นี่การเป็นการใช้งานครั้งที่สองนะครับ <laughs> ครั้งแรกไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็เม็ดก็สวยดีอยู่นะครับลองดูใหม่ เนี่ย มันจะออกปุดๆอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนเป็นที่อะไร นะครับมันจะออกปุดๆและอีกอย่างหนึ่งในการหน่วงของไกปืนนะครับ มันจะเด้งผมว่าความรู้สึกน่ะมันเด้งไม่ค่อยทันใจ คือกดเข้าแล้วเวลามันเด้งออกอ่ะมันรู้สึกหน่วงนะครับความรู้สึกผมน่ะมันหน่วงคือ มันไม่เด้งทันใจมันจะหน่วงนิดนึงนะครับเวลาเราจะปัดสีอะไรเงี้ย ผมว่าไม่น่าจะทันใจเท่าไหร่นะครับหนึ่งไกหน่วงนะครับสอง เวลาพ่นต่อเนื่องแล้วสะดุดอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่การทำความสะอาดหรือว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ การรุ่นนี้นะครับ <laughs> อันนี้พี่น้องให้เอามาลองใช้งานแล้วก็ให้ลองรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงก็ตามความเป็นจริงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าก็เจอแบบนี้นะครับออกสะดุด เห็นไหมครับเห็นพร้อมกันนะครับว่ามันสะดุดนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาอันนี้ความรู้สึกผมเลยคือกดเข้าเวลาปล่อยออก มันจะหน่วงหน่วงหน่วงมือนิดนึงคือมันไม่เด้งทันใจนะครับแต่ถามว่าพ่นได้ไหมได้นะครับแต่ไอ้ที่มันสะดุดไอ้นี้ที่จริงแล้ว ไม่น่านะแบบนี้ไม่ไหวนะครับถ้ามันสะดุดแบบนี้ เห็นไหมครับ อาจจะเป็นการอุดตันในส่วนอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ พี่เจ้าของกานะครับก็ได้ใช้งานมาแล้วนะครับแล้วผมก็ มันก็เขอะมาพอสมควรนะแล้วผมก็ถอดล้างทุกชิ้นเลยนะครับมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ มาครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยมาดูผลงานที่ได้จากกาก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผิวงานที่ได้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับผิวแลกเกอร์ที่ได้นะครับ ก็เม็ดละเอียดดีนะครับเม็ดละเอียดดีเรียบตึงเม็ดเล็กดีนะครับ นี่นะครับผม เม็ดที่ได้ก็ถือว่าดีเลยแหละนะครับเล็กดีเรียบดีตึงดีนะครับ ผมก็จะเอาเม็ดไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเม็ดที่ทำให้แบบใกล้เคียงเหมือนศูนย์นะครับ เหมือนศูนย์เหมือนรถใหม่นะครับจะได้จำผมจะไม่ได้อัดโลนโอ้ย เม็ดที่ได้ก็โอเคนะครับผมโอเคสำหรับการลูกนี้นะครับแต่ว่าอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องที่มันมีปัญหาตอนพ่นแลกเกอร์กันดีกว่านะครับในการพ่นต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่า มันออกสะดุดนะครับออกสะดุดที่ผมติดใจนะคือออกสะดุดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ ระบบกลไกอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมถอดล้างทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับก่อนที่จะมาพ่นก่อนหน้านี้ มันมีการเลอะการเขลอะมาพอสมควรนะครับในไอ้พวกที่มันไหลการไหลของสี <laughs> ผมก็ได้ถอดล้างทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ เวลามาพ่นต่อเนื่องมันก็ออกมาสะดุดนะครับผม1ออกสะดุด2นะครับไกปืน เนี่ย เวลามันเด้งออกมันจะรู้สึกหน่วงมือนิดนึงนะครับความนิ่มนิ่มได้นะครับผมรูปทรงสวย รูปทรงสวยทันสมัยเลยนะครับ รูปทรงสวยเลย นะครับสำหรับการรุ่นนี้ก็ผมก็เอามาลองใช้ดูนะครับก็พี่เขาก็คือพ่นไม่ได้แหละพ่นออกมาแล้วเม็ดมันใหญ่ก็เลยอยากให้ผมลองสัมผัสดูบ้างว่าผมพ่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนที่ผมล้างน่ะอะไหล่พวกนี้ ส่วนประกอบที่เป็นอะไหล่น่ะ เป็นพลาสติก ค่อนข้างจะหลายชิ้นเลยอยู่ในนี้อะไหล่หลายชิ้นมากๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตอนที่ผมถอดออกมาแยกออกมานะครับว่ามีอะไรบ้างก็ตามนี้นะครับผม อะไหล่ที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกเยอะมากนะครับผม อันนี้ในมุมมองของผมก็เรื่องความคงทนการใช้งานระยะเวลายาวนานนะครับ พวกที่เป็นอะไหล่พลาสติกมันก็อาจจะแบบสึกหรอสึกกร่อนง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วสรุปยังไงดีอะ <laughs> เพราะว่างานที่ออกมา มันก็โอเคอะงานที่ออกมาก็โอเคแต่ว่าเราต้องละเอียดละออกับมันนิดนึง ก็คือต้องทำความเข้าใจแบบ ต้องเก่งกับงานอะนะคือมันไม่ได้พ่นไปแบบจบไปในเที่ยวเดียวเลยคือมันต้องแบบ ประคับประคองพอสมควรกว่างานมันจะออกมาได้แบบนี้ นะก็ต้องบอกตามตรงนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมสำหรับพี่น้องถ้าสนใจอยากสั่งซื้อนะครับผมอันนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับที่ผมไม่มีจำหน่ายไม่ได้ขายนะครับกาตัวนี้พี่น้องเอามาให้ผมลองนะครับผมก็เอามาลองแล้วก็รีวิวใช้งานตามคลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากสนใจอยากเอามาลองใช้ว่า มันเป็นอย่างที่ช่างหนุ่มว่าจริงไหมราคาก็ไม่แพงนะคุณผู้ชมนะมันก็ สวยอยู่นะ <laughs> แต่ว่าประสิทธิภาพมันก็ตามคลิปนี้เลยผลงานที่ได้ก็สวยนะครับไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะสวยเลยระดับนี้สวยเลยนะครับสวยเลยแต่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นแหละผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกาที่ล้างมามันขัดข้องระบบภายในหรือเปล่านะครับที่มันสะดุดแค่นั้นเองนะครับที่มันสะดุดฝอยที่ได้ละเอียดดีนะครับเม็ดสวยดีนะครับผมจะฝากลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับสำหรับ YouTube ส่วนในเพจ Facebook ผมจะใส่ไว้ในโพสต์เลยนะครับลิงก์สั่งซื้อนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนอยากซื้อสั่งซื้อมาลองใช้ดูบ้างนะครับเพราะว่าราคามันไม่สูงมากนะครับ 3,200 บาทหรือเฮ้ยใช่ป่ะหรือว่า 2,300 บาท <laughs> เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชมประมาณนี้แหละ 2,300 สิ 2,300 ใช่ 2,300 โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับพี่ที่ส่งมาให้ผมนะครับผมก็ใช้งานไม่ค่อยปกติ <laughs> มันออกสะดุดเวลาพ่นต่อเนื่องแต่ว่างานที่ได้สวยดีนะครับเม็ดก็สวยดี นะครับแต่ว่าแรงลมบ้านๆอาจจะไม่พอใช้เท่าไหร่นะครับอาจจะต้องเป็นปั๊มใหญ่2แรง3แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชมถ้าสนใจสั่งซื้อนะครับผมจะฝากแปะลิงก์ไว้นะครับผมไม่มีขายนะบอกย้ำก่อนว่าผมไม่ได้ขายแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากสั่งซื้อผมจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปหรือในโพสต์นะครับผมมันจะเป็นลิงก์ที่กดเข้าไปสั่งซื้อใน Shopee นะครับผมจะฝากไว้ตรงนั้นโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ